นะครับ เราก็จะโอ้โหสนุกสนานกับการคุยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราทำคลิปอันนี้ขึ้นมาดีกว่านะ ว่ามาเล่าให้พวกเราทุกท่านฟังนะครับว่าพวกเรานะครับ Legacy นะครับผู้บริหาร Legacy เราชอบสินค้าตัวไหนมากที่สุดหากว่าจะต้องเลือกเพียงตัวเดียวนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เรามาชมกันครับ เชิญครับ ถ้าจะให้เลือกสินค้าที่ชอบที่สุดเนี่ยของ Legacy เนี่ยเลือกยากมากเลยว่าชอบทุกตัวเลยนะครับ แต่ถ้ามันจะให้เลือกตัวเดียวเลยนะ นี่ครับผมชอบเวช็อกนะครับ นี่ นะครับ ด้วยวิถีชีวิตของผมเนี่ยนะครับ ผมรู้นะว่าผมต้องมีอะไรมาช่วยเราเพิ่มเป็นตัวช่วยแน่นอนนะครับ และก่อนที่เราจะทำ whey isolate ของเรานะครับ ผมก็กินเวย์อยู่นะครับ แต่เป็นเวย์ของอเมริกันนะครับ แล้วมันเป็น whey isolate 25 แต่รสชาติมันต้องเป็นรสชาติทำใจอ่ะ รู้ว่ามันดี แต่ ก็ทุกครั้งที่กินน่ะมันต้องบอกตัวเองอยู่เสมอเลยนะว่า เอาหน้ารสชาติไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ดังนั้นพอ Legacy ทำอันนี้ออกมานะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ารสชาติมันดีมากๆเลยนะครับ เป็นรสชาติที่ดีที่สุดในตลาด เพราะว่าผมชิมมาหมดทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับที่อยู่ในตลาดนะครับ ดังนั้นเวย์ช็อกโกแลตนะครับ Legacy จึงเป็นสินค้าที่ผมชอบมากที่สุดครับ
ถ้าถามถึงความประทับใจของผลิตภัณฑ์ Legacy นะคะ ประทับใจทุกตัวเลยค่ะ ตอนนี้พระเอกหนึ่งตัวค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยของทุกวันก็คือ JG40 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาในส่วนของที่นี่เป็นอยู่คือแต่ก่อนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของข้อนิ้ว มีอาการปวดทุกข้อนะคะ ข้อไหนก็ได้ที่กดไปก็จะมีอาการเจ็บ บางครั้งปวดมากแม้กระทั่งตอนแปรงฟันนะคะ ก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันลำบากมากค่ะ แต่หลังจากที่ใช้ JG40 แล้วนะคะ ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ ประทับใจกับตัวนี้มากๆเลย และก็แนะนำนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีปัญหาของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เรื่องเกี่ยวกับกระดูกและข้อแนะนำ JG40 เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนัทนะคะ ถ้าถามว่าสินค้า Legacy ตัวไหนที่นัทชอบมากที่สุดนะคะโอ้โหตอบยากมากเลยค่ะ แต่ถ้าต้องเลือกนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ โปรพัมค่ะ โปรพัมตัวนี้เลยนะคะ ที่นัทเลือกบอกก่อนเลยว่าบ้านนัทนะคะ แม่นัทกับนัทเนี่ยเป็นสายแข็งค่ะ บอกเลยว่า10 วันเนี่ยสบายสบายไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลย แต่พอเจอตัวนี้ โอ้โห มันดีมากเลยค่ะ มันโล่งเลยค่ะ โอ้ก็นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมค่ะ ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะโฟลพัมค่ะ
สวัสดีค่ะเตยค่ะสำหรับสินค้าที่เตยรักที่สุดใน Legacy นะคะ วันนี้ไม่ได้คิดถึงตัวเองแล้วค่ะ คิดถึงลูกเลยค่ะ คนเป็นแม่คนหนึ่งนะคะ อยากจะหาสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดให้กับเขา อยากจะหาสิ่งที่ทำให้เขานะคะ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ เติบโตสมวัยทั้งน้ำหนักและก็ส่วนสูง สิ่งที่ตอบโจทย์ได้ที่สุดในตอนนี้เลยนะคะก็คือตัวของอัลกาเทียมพลัสค่ะ ค่อนข้างอยากจะบอกว่ามั่นใจมากๆ เพราะว่าให้พร้อมทานนะคะ ตั้งแต่ 11 เดือนนะคะ แล้วก็ทานยาวมาถึงตอนนี้เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือชื่นใจมากๆเลยค่ะ ที่ลูกของเราในทุกวันนี้นะคะ ทั้งพัฒนาการน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยนะคะ เติบโตอย่างสมวัยมากๆ รักที่สุด อยากจะให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นตัวอัลกาเทียมพลัสที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับสินค้า Legacy ที่แอมชอบนะคะ ก็ชอบอยู่หลายตัวเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดนะคะ ขอยกให้กับเจ้าเล็กพริกขี้หนูตัวนี้เลยค่ะ Body Enjoy Hand Cream นะคะ ด้วยเนื้อครีมของเขาค่ะ ที่เขาเข้มข้นมากๆนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาไม่ได้ทิ้งความมันหรือว่าความเหนอะหนะไว้บนมือเราเลยนะคะ ซึมเร็วมากๆค่ะ แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆด้วย โดยที่แอมเนี่ยก็จะใช้ทั้งมือเล็บนะคะ เท้า แล้วก็ข้อศอกเข่าเนี่ยค่ะ ก็คือชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ ยิ่งเวลาที่ครอบครัวหรือคนรู้จักนะคะ ถามว่าสินค้า Legacy เป็นยังไงหรอ ง่ายๆเลยค่ะ กับเอา hand cream เนี้ยแหละค่ะ บีบให้เขาลองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยรู้จักประสิทธิภาพของสินค้าของ Legacy รวมทั้งคุณภาพของสินค้า Legacy ได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่แอมชอบเจ้าเล็กพริกขี้หนูเนี่ยแหละค่ะ
สวัสดีค่ะดุลนะคะ ถ้าถามดุลเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ Legacy ที่ชอบดุลต้องบอกว่ามีหลายตัวมาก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 ค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนที่ประทับใจมากที่สุดเลยใช่ไหมคะ แล้วตอบโจทย์มากที่สุดเลยรู้แต่ว่านิวเทรียมตัวนี้เลยค่ะ คือตัวดุลเองนะคะ เป็นคนที่พฤติกรรมการกินที่ไม่ค่อยเหมาะสม เป็นพวกชอบทานอาหารพวก junk food ค่ะ พิซซ่าแม็กเบอร์เกอร์ โอ้โห จัดมาค่ะจัดเต็มได้เลย ซึ่งอาหารพวกนี้ถ้าจะให้มีแร่ธาตุหรือวิตามินเข้าสู่ร่างกาย impossible ค่ะยิ่งผลิตเองโอ้แล้วใหญ่ค่ะรู้สึกว่าตัวนี้แหละตอบโจทย์มากคือ1ซองค่ะ มี3เม็ดแล้วใน3เม็ดเนี้ยมีวิตามินและแร่ธาตุรวมหมดทุกคนและทานแค่2ซองต่อวันอะแล้วเหมาะกับคน work from home มากเลยรู้ไหมคะเพราะว่าทึกได้ตอนไหนก็ทานได้เลยค่ะแล้วดูนะคะชอบพกไว้นี้ค่ะ กระเป๋าค่ะใส่ไว้เลยค่ะมันได้ก็คือทานเลย เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้แหละค่ะตอบโจทย์อุ่นมากเลย คือคนเราเนาะต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ดูแลจากภายในสู่ภายนอกเนาะตัวนี้แหละค่ะช่วยฟื้นฟูร่างกายเราทุกคนเราอย่าละเลยร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้แหละค่ะดู love เลยค่ะ
ถ้าถามนะคะว่ากิ๊กรักสินค้าอะไรของ Legacy มากที่สุดนะคะ ตอบได้ง่ายมากแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ นั่นก็คือออเรซ่าค่ะ กิ๊กอะค่ะ มีโรคคล้ายๆโรคประจำตัวนะ เวลาเดินทาง เวลาขึ้นเครื่องบิน เวลาไปเจออากาศเย็น หรือเวลาที่เจอฝุ่นนะคะ เราจะมีน้ำมูกไหล เป็นลักษณะอาการเหมือนภูมิแพ้อะค่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเลย กิ๊กก็เลยลองกินออเรซ่าดูนะคะ ก็กินต่อเนื่องมาค่ะ กินเช้ากินเย็นจนกระทั่งเราต้องออกเดินทางไปทำงานไปทริปท่องเที่ยวนะคะ ก็ประมาณสัก2ทริปผ่านไปได้มั้งคะ ก็มาสังเกตตัวเองว่าเฮ้ย เราไม่มีน้ำมูกแล้ว ขึ้นเครื่องบินเราก็ไม่มีน้ำมูก ไปถึงที่ประเทศที่มันอากาศเย็นมากๆ เย็นจัดๆ เราก็ไม่มีน้ำมูกไหล แล้วประหลาดที่สุดก็คือฝุ่นนะคะ ที่บ้านเวลาทำความสะอาดบ้านปกตินิดหน่อยฝุ่นมาเนี่ยก็จะน้ำมูกไหล แต่ตั้งแต่กินออเรซ่าก็ไม่มีปัญหาเรื่องแพ้ฝุ่นอีกเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าจะให้แนะนำให้คนอื่นกินนะคะ ก็จะแนะนำออเรซ่านี่แหละ ลูกนะคะ เด็กเล็กน้องประมาณแบบว่า 6-7 ขวบผู้ชาย ก็จะเป็นแบบว่าคนที่แบบมีอาการ หวัดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ตามแบบเด็กๆ เราก็จะบอกเขากินออเรซ่า เพราะนั้นนะคะ ถ้าจะถามว่าสิ่งไหนที่ขาดไม่ได้เลย ตอบได้คำเดียวเลยค่ะ ว่าออเรซ่าเนี่ยแหละค่ะ หลักที่สุดเลยค่ะ
ถ้าให้โอปอเลือกสินค้าที่ชอบที่สุดใน Legacy ตอนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นูทริโปรค่ะ เพราะว่าโอปอนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบทานขนมมากๆเลยนะคะ ซึ่งขนมก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยค่ะ แล้วเมื่อก่อนนะคะโอปอเป็นคนหนึ่งค่ะที่ป่วยบ่อยมากๆเลยโอปอก็เลยอยากจะหาตัวช่วยนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ มาดูแลสุขภาพให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ แต่ว่าอาหารเสริมส่วนใหญ่นะคะ ตามท้องตลาดที่เคยซื้อมารับประทาน ก็มักจะมีรสชาติที่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ จนโอปอนะคะ มาเจอนูทริโปรตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์โอปอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยมากๆเลยทำให้โอปอเนี่ยสามารถชงดื่มได้ทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะ ตอนนี้ติดมากๆเลยค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะให้โอปอเลือกสินค้าที่ชอบที่สุดใน Legacy ตอนนี้ค่ะ ก็ต้องเป็นนูทริโปรตัวนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมูค่ะ สำหรับสินค้า Legacy นะคะ ถ้าให้หมูเลือกประทับใจมาอย่างเดียวนะคะ หมูขอเลือกเป็นตัวออเรซ่าตัวนี้ค่ะ ตัวเม็ดส้มนี่เอง เนื่องจากเป็นสินค้าที่หมูเปิดใจรับประทานเป็นตัวแรกเลยของ Legacy นะคะ แล้วก็หมูได้ยินอิทธิฤทธิ์ของทางออเรซ่ามานะคะ ช่วยในเรื่องหลายๆสิ่งก็ได้ตัวเองค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะสำหรับความประทับใจที่หมูเจอกับตัวนี้เลยจริงๆนะคะ คืออย่างแรกค่ะการปวดท้องประจำเดือนหายไป โอ้โห ซึ่งทุกเดือนนะคะ เป็นความทรมานของผู้หญิงมากๆเลยที่จะต้องมีอาการปวดท้องเนาะ เมื่อทานออเรซ่าค่ะ ทุกๆเดือนเรานะคะ ตั้งแต่รับประทานเลย หายเป็นปลิดทิ้งไม่มีอาการปวดท้องเลย อย่างที่สองค่ะ อาการภูมิแพ้ค่ะ หมูเป็นภูมิแพ้อากาศนะคะ ตื่นมาจะต้องฮัดชิ่วต้องสั่งน้ำมูกตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งอากาศเปลี่ยน หมูก็จะต้องฮัดชิ่วแน่ๆค่ะ แต่เมื่อทานออไรซ่าค่ะ โอ้โห ตื่นมาแบบคนปกติ เหมือนไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน จึงทำให้หมูประทับใจตัวออไรซ่าตัวนี้มากๆเลยค่ะ
ถ้าจะถามว่าชอบสินค้าอะไรที่สุดของ Legacy จะบอกว่าเลือกยากมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบทุกตัวเลย แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆนะคะ ขอเลือกสินค้าที่เป็นระดับตำนานไปเลยค่ะ คาเฟ่เซเว่นค่ะ ด้วยรสชาติที่อร่อยนะคะ ชงง่าย หวานน้อย มีคอลลาเจนด้วย คาเฟ่เซเว่นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพด้วยนะคะ จะบอกว่าทุกเช้าบีก็จะดื่มคาเฟ่เซเว่นเป็นประจำค่ะ แต่ถ้าว่าช่วงบ่ายๆใครที่อยากทานเย็นนะคะ คาเฟ่เซเว่นก็ตอบโจทย์คุณนะคะ คุณแค่ใช้คาเฟ่เซเว่น2ซอง แล้วก็เติมน้ำร้อนใส่น้ำแข็งเท่านั้นเองค่ะ คุณจะได้รสชาติกาแฟแบบลาเต้หรือเอสเปรสโซ่เลย บอกว่ากาแฟดีๆ มีคุณค่าแบบนี้หายากนะคะ อย่าลืมทานคาเฟ่เซเว่นกันทุกวันนะคะ
ถ้าถามว่าใน Legacy ชอบสินค้าตัวไหนตอบได้เลยค่ะว่าชอบทุกตัว แต่ถ้าถามว่าต้องให้บีเลือกสินค้าหนึ่งตัวที่ชอบที่สุดใน Legacy บีจะเลือกตัวไหนตอบได้เลยค่ะว่าแตนแตนแตน ลูทิเนสค่ะ ทำไมถึงเลือกลูทิเนสเหรอคะเหตุผลค่ะ คุณแม่บีมีปัญหาเรื่องของจอประสาทตานะคะต้องไปพบคุณหมอเป็นประจำแล้วก็ตามระยะที่คุณหมอนัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนวันหนึ่งทราบว่า Legacy เรากำลังจะพัฒนาสินค้าเกี่ยวกับดวงตา ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็เฝ้ารอว่าสินค้าตัวนี้เมื่อไหร่นะมันจะเสร็จออกมา แล้ววันที่สินค้าตัวนี้คลอดออกมาบีก็เริ่มให้คุณแม่ทานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทานมาต่อมาเรื่อยๆ จนครบกำหนดที่คุณแม่ต้องไปพบกับคุณหมอตามนัดของในการตรวจสายตาครั้งหนึ่ง คุณหมอก็ตรวจตามปกติแล้วก็อ่านผล
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็ทักว่าคุณแม่คะ คุณแม่ไปทำอะไรมา
ค่ะ
ตาคุณแม่ดีขึ้นมากเลย
อะไรนะคะ
ประโยคนั้นมันเป็นประโยคที่ลูกฟังแล้วมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ
มาเลยจ้ะ ค่ะ
มีความสุขมากๆเลย ตั้งแต่วันนั้นมาเปิดใจบีเลยค่ะบีเริ่มทานลูทีเนสกับแม่มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นบีเลือกลูทีเนสค่ะ
สวัสดีค่ะ บัวนะคะ สินค้าที่บัวประทับใจของ Legacy คืออะไรอะเหรอคะ พูดยากมากเลยค่ะ เพราะว่าในฐานะที่เคยเป็น Product Development น่ะบัวชอบทุกตัวอยู่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้อันดับหนึ่งในดวงใจบัวเลยนะคะ คือตัวนี้ค่ะ L กระเทียมพลัสค่ะ นี่เม็ดสีฟ้านี่เห็นไหมค่ะถามว่าประทับใจเพราะอะไร จริงๆแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแอลกาเทียมพลัสเนี่ยช่วยในเรื่องผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ แต่ที่ Amazing ที่โบประทับใจจริงๆเนี่ยคือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันทำให้หน้าเราฟูได้ค่ะบัวเป็นคนมีร่องแก้มลึกมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยบัวก็ทานแอลกาเทียมพลัสค่ะวันละ4เม็ด ทานไปเดือนนึงรู้ไหมคะว่าร่องแก้มของบัวเต็มขึ้นมาค่ะ อันเนี้ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสินค้าตัวเนี้ยอยู่ในดวงใจของบัวค่ะ รักมากเลยค่ะสินค้าตัวนี้ อย่าลืมไปลองกันนะคะ
สวัสดีค่ะบีนะคะ ถ้าถามบีว่าผลิตภัณฑ์ของ Legacy ตัวใดที่บีชอบมากที่สุดเนี่ยค่ะ ตอบยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชอบทุกตัวเลย แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ตัวนั้นก็คือ Nutri Pro นั่นเองค่ะ เหตุผลที่บีชอบ Nutri Pro ใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่านี่เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ Nutri Pro เนี่ยใน1ซองมีโปรตีนคุณภาพดีสูงถึง10กรัมเลยค่ะ อันนี้ประทับใจดีมากๆ ข้อที่2นอกจากนั้นก็ยังมีคอลลาเจนด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวของเราด้วยค่ะ และ จุดเด่นข้อที่3ที่เป็นพระเอกในใจดีเลยก็คือมีเวลมูนด้วยค่ะ เวลมูนเนี่ยมีงานวิจัยในระดับโลกรองรับเลยนะคะ ว่าสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ และใน1ซองของ Nutri Pro เนี่ยมีปริมาณเวลมูนสูงสุดตามปริมาณที่อย.อนุญาตให้ใส่ด้วยนะคะ ตัวนี้จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีประทับใจมากๆเลยค่ะ ต้องทานทุกวัน อย่าลืมไปหาทานกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ถ้าถามว่าชอบสินค้าตัวไหนที่สุดใน Legacy นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นแทม จริง ตัวนี้นะคะเววานิลาสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นสินค้าที่อ้นชอบมากสุดๆเลยนะคะ ปกติเนี่ยอ้นเนี่ยเป็นคนที่ดื่มนมรสสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะ พอบริษัทผลิตรสชาติที่ตัวเองชอบออกมา แล้วก็เป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ด้วยเนี่ยก็คือดีใจสุดๆไปเลยนะคะสำหรับตัวเนี้ยอ้นรู้สึกว่าสิ่งที่อ้นได้รับจากมันก็คือการที่โรคกระเพาะของอ้นเนี่ยหายไปเลย ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ทานข้าวไม่เป็นเวลานะคะ พอมีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยโรคกระเพาะหายไปเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในดวงใจ เหมาะสำหรับชมรมคนรักงานอย่างอ้นสุดๆไปเลยค่ะหนึ่งในดวงใจคือตัวนี้นะคะ ให้ไปเลย5ดาวค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ พิงนะคะสำหรับพิงก็ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของ Legacy คนหนึ่งคือตอนที่พิงเข้ามาพิงก็แบบด้วยความที่อยากรู้อยากลองสินค้าของ Legacy แต่ส่วนตัวพิงเองเป็นคนที่ไม่ทานอาหารเสริมเลยพิงก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราจะลองอะไรดีนะทีเนี้ยพี่ๆก็เลยแนะนำว่าถือว่าพิงอะลองเริ่มจากพวกแบบของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก่อนก็เลยได้ลองอยู่หลายๆอย่างเลยแล้วก็รู้สึกชอบหลายตัวเลยแต่ถ้าต้องเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งที่พิงชอบมากก็คงต้องเป็นตัวนี้ค่ะ Mental 7 ยาสีฟันอันนี้คือแบบดีดีมากเพราะส่วนตัวพิงอะเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมกินทุกวันเลยคือแบบโอเครู้แหละว่ามันไม่ดีแต่ก็ชอบแต่ทีเนี้ยพอแบบได้มาใช้ตัว Dental 7 อ่ะเราก็รู้สึกแล้วว่าแบบเอ๊ะใช้ไปครั้งหนึ่งฟันไม่ค่อยเหลืองมันก็แบบขาวขึ้น อันเนี้ยก็เลยแบบแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้กันเลยไม่ว่าจะเป็นแบบป้ามาน้องชายพี่ชายอะไรอย่างนี้ซึ่งทุกคนในบ้านพอใช้แล้วก็ติดใจกันแนะนำให้ทุกคนลองกันเลยนะคะตัวนี้ค่ะ Dental 7 ค่ะ
โอเคครับ เป็นยังไง